สองคน ยนตามช่อง คนหนึ่งมอง เห็นโคลนตม คนหนึ่ง ตาแหลมคม มองเห็นดาว อยู่พราวแพรว
ฟอร์ฮีแล
ครับ ฝรั่งแต่งหนังสือไทย
วิทยานิพนธ์ของคุณเนี่ยเป็น thesis ระดับ master degree ไม่ใช่รายงานของเด็กมัธยม คุณคิดว่ามันใช้ได้เหรอ
เจ๊ ช่วยหน่อยดิ
ถ้าเป็น แนวคิดแบบปรัชญาหรือความเชื่ออะไรเงี้ยดีไหม
แล้วจะไปหาข้อมูลจากไหนล่ะ
ฉันหมายถึงลูกศิษย์เขา
ลูกศิษย์เหรอ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ส.ศิวรักษ์ ป่วยอึ้งภากร ไม่รู้จักสักคน
Moi, Hilaire.
หู ปาก
ชัยยะสุริยา พอล่อใจ
ถูกต้อง
กุมารา
ดีมากบราเดอร์
ใครสอนใครกันแน่ก็ไม่รู้ อยากเก่งไหม ถ้าอยากเก่งอ่ะ บอกคุณแม่นะ ให้มาเรียนเพิ่มที่ครู
ใช่ ท่านแต่งตำราไทยผมไม่เถียง แต่คุณตอบได้ไหมว่าท่านทำเพื่ออะไร
โลก เราต้องสบประมาท ปีศาจ เราต้องหวาดกลัว
หรือว่ามาเผยแพร่ศาสนาวะ
พงศธรอย่ามองโลกเพียงมุมเดียวนะ
แต่อาจารย์ครับ อาจารย์ควรเปิดใจบ้าง
ผมเริ่มเข้าใจปรัชญาเก่าๆที่บอกว่า อย่าเอาชนะคนโง่ พูดไปก็ไม่มีอะไร
นี่ผมไม่ไหวแล้วนะเจ๊ ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ไม่มีพรมแดนไม่มีเส้นแบ่งกำแพงใด
บราเดอร์ครับ บราเดอร์ป่วยขนาดนี้ บราเดอร์ไม่อยากกลับบ้านบ้างเหรอครับ
Il me semble que vous y êtes totalement attaché.
วรรณกรรมของ Brother ฟอร์ฮีแล ถ้าคุณไม่อ่านทุกชิ้นคุณจะไม่มีวันเข้าใจโลกเลย
คิดให้ดี โลกนี้ไม่มีคนอื่นเลย
ปล่อยดีไหม ตัวเล็กนิดเดียว
เล็กก็กินอร่อยครับ บาปน้อยกว่าด้วยบราเดอร์
ใช่ครับบราเดอร์ ถ้าตกได้ลูกกุ้ง บาปน้อยกว่านี้อีกครับ
ไม่มีพรมแดนไม่มีเส้นแบ่งกำแพงใดๆ